สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วที่เรา บอกว่ารถดัดแปลงนะครับ ต้องนำรถถึงรถคุณจะ ใหม่ หนึ่งปีสองปีสามปีถึงเจ็ดปีปกติแล้วรถที่ ไม่ได้ดัดแปลงสภาพใหม่เนี่ย สภาพใหม่นี่ก็แค่ เจ็ดปีนะครับไม่ต้องเอารถเข้าขนส่ง แต่กรณีรถของเรานะครับ กรณีรถของเรา กรณีรถของเราเนี่ยมันเป็นรถดัดแปลงนะครับเป็นรถ ดัดแปลงสภาพดัมนะครับ นะครับทำดัมนะฮะเป็นรถดัมกระบะเดิมนั่นเองนะครับก็ต้องนำรถนะครับเข้ามาตรวจสอบหรือเขามาตรวจนะให้เขาตรวจใหม่เช็คใหม่ทุกปีนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลใหม่นะครับ เป็นข้อมูลใหม่ที่ คนใช้รถต้องรู้ เพราะว่า รถที่เราดัดแปลงเนี่ย ต้องเอามาตรวจสภาพก่อนนะครับ ถึงจะทำการต่อทะเบียนได้ครับ ตอนนี้เราก็ ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นี่ครับเมื่อกี้เราให้ทางด้าน ตัวแทนนะครับมาต่อให้ ต่อแค่ภาษีพรบนะครับ เอ่อเขาบอกว่าต่อไม่ได้ทำได้แต่พรบแล้วก็ภาษีต้องนำรถเข้าตรวจก่อนนะครับตอนนี้เรา ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ กำลังนะครับดัดแปลงรถนะครับ คุณต้องศึกษาให้ดีก่อนนะนะครับ ต้องศึกษาให้ดีก่อน ว่าในการ ดัดแปลงรถแล้วเอารถมาทำให้มันถูกต้องนะครับ เอารถฮะมาทำให้ถูกต้อง ต้องทำยังไงนะครับเพราะว่าทุกวันนี้กฎหมายใหม่นะครับทำยากนะ นะครับทำยากเลยนะครับ กรณีนะครับของเราเนี่ยอย่างเช่นตัวคันเก่าเนี่ยเราก็เป็นน้ำกระบะเดิมเหมือนกันนะครับ ซึ่งมาต่อภาษีพรบ นะครับ ก็ต้องนำรถเข้าส่วนคันนี้ก็เป็นกระบะเดิมดัมกระบะเดิมเหมือนกัน ซึ่งคันนี้เพิ่งออกได้ปีเดียวครับนี่เป็นปีสองที่เราตรวจนะครับเป็นปีแรก นะครับปีแรกที่เราเข้ามาตรวจ แล้วก็ทำภาษีพรบนะ นำรถเข้ามาตรวจเช็ค นะครับว่าสภาพรถที่เราใช้ นะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็ผ่านนะครับต่อเสร็จเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ จะได้รู้ว่า ปีหน้านะครับเราก็ เอามา ทำเองนะครับ หรือว่า ให้นำรถเข้ามาตรวจก็ได้นะครับผม โดยการเอารถมาเลยนะครับ เอารถมาให้ทางด้าน ใครก็ได้เนาะให้มามามาทำ นะครับต้องเอาเอกสารแล้วก็ อะไรต่างๆที่จะต้องใช้องค์ประกอบ เพื่อการตรวจเช็คสภาพรถนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับของการ ใช้รถ สำหรับใครที่มีรถดัดแปลง นะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะฮะพวกล้อพวกอะไรล้อยื่นล้อ โหลดต่ำอะไรประมาณนี้นะครับ ต้องเข้าขนส่ง ไม่ว่าจะรถคุณรถใหม่ก็ช่างนะครับคุณต้องเข้าขนส่ง เขาบอก ได้รับความรู้มาจาก ทางด้านทีมงานช่างนะครับ รถโหลดเตี้ยเอ่ยรถ ทำแบบคือคือดัดแปลงทุกอย่างนะพี่น้องนะ คือดัดแปลงทุกอย่างอะนะครับ คุณต้องเข้ามาทุกปีครับ เพื่อที่จะมาตรวจสภาพ ว่ารถของคุณเนี่ยยังใช้ได้ดีอยู่ไหมนะครับ เข้ามาขนส่งทุกปี นะครับ เป็นความรู้ใหม่ของเรานะนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้เข้าขนส่งอยู่แล้วส่วนมากก็จะเป็นตัวแทนนะครับ แต่รถที่เรา ใช้นั่นก็คือถ้าไม่ได้ดัดแปลงอะไรก็คือ ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับตัวแทนเขาสามารถต่อได้ นะครับ แต่ ถ้าเราดัดแปลงเราก็ต้องนำรถเข้ามาตรวจสภาพที่ขนส่งนะเดี๋ยวนี้นะครับ เป็นความรู้ใหม่ของเราเนาะ ก็ฝากทุกคนนะฮะเอาความรู้มาฝากนะครับเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะ ไม่ต้องเสียเวลานะครับบางทีไม่ได้เอารถมานะครับ ก็ต้องวิ่งเสียเวลากลับไปอีกหนึ่งวันบางทีนะครับต้องเสียเวลาเป็นวันนะครับ กว่าจะวิ่งไปเอารถมากว่าจะ วิ่ง กลับไปกลับมาถ้าไม่ได้เอารถนะครับ นี่แหละเป็น เหตุผลที่ผมมาลงคลิปบอกเพื่อนๆทุกท่านเพื่อที่จะได้ทราบว่า การดัดแปลงนะครับตัวรถนะ ต้อง นะครับ นำรถเข้ามาตรวจสภาพทุกปีนะครับ ไม่ว่ารถคุณจะใหม่แค่ไหน พอถึงหนึ่งปีคุณก็ต้องนำรถมาต่อภาษีต่อภาษี ทะเบียน ต่อทะเบียนภาษีพรบอะไรประมาณนี้นะครับต่อภาษีพรบนะครับคุณต้องนำรถมาตรวจสภาพก่อนแล้วก็ เขาถึงจะให้คุณผ่านนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ